อุ้ยฝนตก ฝากหมวกไว้หน่อยนะ ninja วันนี้เอาสกูปปี้ไปซนกันหน่อยตามคลิปเลย ตามชื่อคลิป จะเอาสกูปปี้ไปลองไล่เม็ดดูนะครับ ไม่ได้ลองไล่เม็ดหรอกแบบ คือ มีเม็ดในดวงใจอยู่เลย <laughs> ฝนตกเอ้ยมันโอ้ยมันจะตกไหมวะเนี่ยไม่มั้ง เดี๋ยวไปซื้อเม็ดกันก่อนนะว่าจะลองซื้อเป็น9กับ11กรัมนะครับ เหตุผลที่ซื้อ9กับ11เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปร้าน ขายของแต่งรถเล็กก่อนอยู่ในซอยหอนี่เองใกล้ๆแต่ว่าไม่เคยมาซื้ออะไรเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อแป๊บหนึ่งนะ ได้มาแล้วนะเป็น8กับ12เพราะว่า9กับ11ไม่มี8กับ12รวมกันได้60กรัมเท่ากันนะกับ9กับ11คือน้ำหนักรวมมันได้60กรัมไง แต่ว่ามันมีเม็ดไอเม็ดเบาอะลดไปจากที่ผมอยากได้ก็คือ9ใช่ไหมกลายเป็น8ลดไป1กรัม แล้วก็เม็ดหนักที่อยากได้จาก11เพิ่มไปเป็น12นะ แต่ว่าน้ำหนักรวมมันยังได้60กรัมอยู่ก็โอเคน่าจะโอเคอยู่ ที่ไล่สเตอร์อะไรวะไม่ใช่ไล่สเตอร์เขาเรียกว่า ไล่เม็ด ที่เหตุผลที่ผมต้องมาไล่เม็ดเพราะว่าผมรู้สึกว่า เดิมๆเนี่ยมันขี่ในเมืองไม่ค่อยจัดจ้านจี๊ดจ๊าดสวีทสวัสดนะก็เลย อยากจะไล่เม็ดให้มันดู ติดมือขึ้นนิดนึงเวลาบิดเพราะส่วนใหญ่ก็ซ้อน2ด้วยนะแล้วมันบิดไม่ออกเวลาเราตั้งใจบิดอะ แต่เอาจริงๆผมเป็นคนที่เปิดคันเร่งเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ไม่ได้รีบแต่ว่ามันมีบางจังหวะที่เราต้องใช้คันเร่งแต่ รถมันไม่วิ่งอะคือบิดแล้วมันไม่ตามมือมันก็เลยอาจจะเสียจังหวะไปใน บางเหตุการณ์ที่เราต้องการกำลังนะแล้วมันมาไม่ต่อเนื่องไง เอาเป็นว่าไล่เม็ดให้เบาลง ทำให้ต้นมันวิ่งดีขึ้น แต่ว่าปลายเท่าเดิมนะ ปลายเท่าเดิมเพราะว่าชามยังเป็นชามเดิมอยู่นะครับ แต่ถ้าเม็ดเบาเกินไปก็สายพานขึ้นไม่สุดล่องชามไหมอ่ะใช่ไหม แล้วก็ทำให้ top speed อาจจะหายถ้าเม็ดเบาเกินไป บอกก่อนว่าไอ้เรื่องการไล่ชุดข้างทำชุดข้างรถสายพานเนี่ยผมเนี่ยถือว่ามือใหม่เลย ไม่ได้ศึกษามาแบบ นานอะไม่เหมือนโซ่สเตอร์นะโซ่สเตอร์นี่ พอจะรู้เยอะกว่าอันนี้ผมจะรู้น้อยกว่านะสำหรับใครที่มีความรู้เยอะๆเราอยากแบ่งปันก็ในคอมเมนต์ได้นะฮะแต่พื้นฐานแบบ ทั่วไปผมก็พอรู้นะว่าต้องทำอะไรถึงจะได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบ รู้แบบกูรูจ๋าๆขนาดนั้น ใครมีอะไรก็แนะนำได้ ไอ้เรื่อง step การไล่เม็ดเนี่ยมันก็ไม่จบคือมันแล้วแต่คนน่ะ เราจะไปอิงค่าตามคนอื่นบอกไม่ได้เนี่ยมันต้องลองเองนะ แต่ค่า9กับ11เนี่ยผมเอาค่าที่มันแบบ ผมไปดูในกลุ่มมานั่นแหละเพราะว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหร่ดีจะไล่เท่าไหร่ดีก็เลยไปดูในกลุ่มเขาก็ลองแนะนำว่าถ้าในเมืองเนี่ย9กับ11ลองดูไหมอะไรเงี้ย เห็นส่วนใหญ่มีคนแนะนำ9กับ11ค่อนข้างเยอะนะก็เลยงั้นเดี๋ยวลอง9กับ11ดูก็ได้ แต่ว่าพอมาซื้อแล้วมันไม่มี9กับ11ได้8กับ12มาแทน ก็โอเคถือว่าบวกลบประมาณ1กรัมจากของเดิมที่ตั้งใจจะได้นะ งั้นเดี๋ยวไปซื้อเฮ้ยไปซื้ออะไรล่ะซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองใส่เม็ด ที่ร้านพี่เมย์แต่เดี๋ยวก่อนใส่เม็ดเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูก่อนนะว่าอัตราเร่งต้น จนถึง80เนี่ยกี่วิ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเทียบกันกับตอนที่ไล่เม็ดเสร็จแล้วนะ ไปเดี๋ยวว่าไปร้านไทยแมนตรง5แยกที่เดิม ก่อนจะไปไล่เม็ดเดี๋ยวต้องมี การเปรียบเทียบกันหน่อยว่า ได้มาแล้วมันดีกว่าจริงๆไม่แน่ใจว่าสุดทางนี้จะทำความเร็วได้80หรือเปล่านะคือผมอยากลองดูว่า0ถึง80เนี่ยมัน เร็วขึ้นจริงหรือเปล่า เข้าไปลูก ก็ เอาสกูปปี้ไปใส่กระจกปลายแฮนด์มาด้วยนะแล้วก็ใส่อันนี้สำหรับดู GPS ตอนวิ่งไรเดอร์นะครับ ตอนนี้เหมือนเมฆจะเยอะนะมันจับ GPS ไม่ติดว่ะ ดูเหมือนเมื่อกี้ซัมซุงจะมีปัญหานะแอปหา GPS ไม่เจอเพราะโทรศัพท์แม่งถูกก็งี้แหละทุกคน มาเดี๋ยวลองดู0ถึง100นะ1 2ไป หมดปอก มันจะถึง100ไหมเนี่ยผมว่าไม่น่าถึงแน่เลยว่ะ เอาเท่าที่ได้นะ ให้ได้สัก80 GPS โอเคได้80แล้ว โอ้ยกว่าจะ80 GPS ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเย็ดเค ได้มา82นะครับใช้เวลา23วิ อ๋อ1หา1/4ไมล์เหรอ คือเมื่อกี้วิ่งมา402เมตรแล้วเหรอวะ ไวแฮะ1/4ไมล์ใช้เวลา 23.5 วิ ตอนแรกอะผมว่าจะอิงเป็นค่าที่แบบ60เท่าไหร่80กี่วิอะไรเงี้ยออกตัวนะแบบ0ถึง60 0ถึง80ว่าใช้เวลากี่วิแต่ว่าแอปใน iPhone เนี่ยแอปนี้มันไม่มีละเอียดแบบนั้นไงผมยังหาแอปที่มันละเอียดแบบนั้นไม่ได้ส่วนในแอปที่เคยใช้ที่เป็น DAC Red ไอ้เมื่อกี้ที่ผมพยายามจะใช้ใน Samsung อ่ะ GPS แม่งหามันหา GPS ไม่เจอเว้ย ก็เลย ไม่ได้ใช้แอปเมื่อกี้นะในโทรศัพท์ Samsung เมฆมันเยอะนะแบบโทรศัพท์มัน ราคามันถูกไงแล้วแบบ มันคงสู้ iPhone ไม่ได้หรอกเรื่องความเป๊ะเรื่อง GPS อะไรเงี้ย เอาเป็นว่า1/4ไมล์ผมใช้เวลา 23.5 วินาทีนะสำหรับสกูปปี้เม็ดเดิมก็คือ13กรัมแต่ว่ามันก็เริ่มสึกไปแล้วอาจจะไม่ถึง13กรัมเป๊ะ เดี๋ยวมาลองไล่เม็ดที่เพิ่งซื้อมาดูนะว่า1/4ไมล์ต้องเร็วขึ้นไหมโดยทฤษฎีนะมันต้องเร็วขึ้น ไปไล่เม็ดแกะ ชุดข้างกัน ชั่งน้ำหนักเม็ด ดูที่ซื้อมาว่าได้ตามที่เขียนหรือเปล่าอันนี้เม็ด12กรัม
อืม
11.7
อ่า
อ้าวหายไปไหนเนี่ยอันนี้8อุ้ย 8.2 เกือบจะหักล้างกันได้พอดีเมื่อกี้ 11.7
เอาเกินเอาเกิน เออ 20
ได้20พอดี คู่ละ20 3คู่ก็60ก็พอดีนี่หว่า
อืม
ไปเดี๋ยวไปแกะชุดข้างกันก่อน รถสภาพซกมกมาก ตอนนี้ถอดน็อตออกมาหมดแล้วนะเดี๋ยวแกะฝาครอบ ระหว่างแกะนะฮะเดี๋ยวมาไล่ดูอัปเดตของแต่งสกูปปี้ ว่าไปทำอะไรมาเพิ่มบ้าง ก็ไม่มีอะไรมีแค่ ก็หลังจากวันที่ทำไฟหน้าใช่ไหมวันนั้นไฟหน้าเปลี่ยนเป็น LED ก็มีแค่ กระจกปลายแฮนด์ของ Racing Power นะ สองข้าง ดูซิ่งดีนะมุมมองดีกว่าเดิมแต่ว่ามุดยากกว่าเดิมนิดนึงก็คือมันยื่นออกไปนิดหน่อยเราต้องเผื่อระยะที่มันยื่น แล้วก็หมวก MT ใบใหม่ซื้อมาจะ2 เดือนเองไม่ได้รีวิวเลยนะไว้เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวให้ ใช้มา2 เดือนแล้วข้อมูลแน่นมากพอที่จะรีวิวแล้วนะแต่ขี้เกียจทำตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไว้จะทำให้นะครับ เผื่อใครสนใจ MT อะไรนะ Thunder 4 SV นะ ลายใหม่ด้วยเนี่ย ไล่เม็ดนี่เอาแต่ ต้นนะฮะถ้าอยากได้ปลายก็ต้องทำชามแต่ว่าไม่รู้ว่า ทำแล้วแบบมันจะ ได้อย่างที่หวังไหมไงก็คือ ถ้าอยากได้ปลายจริงๆทำชามมันก็ช่วยนิดนึงแต่ถ้าจะให้เห็นผลก็ต้องทำเยอะกว่านั้นต้องทำลูกทำอะไรแล้วแบบ ท่อกอง อะไรเงี้ยมันจะเยอะไงก็เลยเอาแค่ เน้นขับในเมืองเน้นต้นเราไล่แค่เม็ดก็พอนะสำหรับรถผม ที่ไม่ต้องไม่อยากไล่ปลายเพราะเดี๋ยวมันกลัวมันไม่จบแล้วมันไปเรื่อยค่าใช้จ่ายก็ไปเรื่อยถ้าอยากได้ปลายไปขับ ninja อันนี้เน้นต้นในเมืองก็พอก็เลยทำแค่เม็ดนะ แต่ไม่รู้จะจบหรือเปล่าเม็ดแบบเผื่อไม่พอใจอยากลอง feeling แบบเม็ด อื่นอะไรเงี้ยอยากลองไล่เม็ดมันแล้วแต่ feel อะมันอยู่ที่คนขับว่าพอใจแบบไหนต้องลองไปเรื่อยๆสำหรับเม็ด ไม่มีตายตัวนะ แล้วก็วันก่อนเพิ่งเปลี่ยนสายพานแล้วก็ ล้างชุดข้างมาด้วยนะ สกปรกอีกแล้ว <laughs> มันไม่มีปะเก็นในนี้พี่เมย์แบบมันหลุดไปแล้ว
อืม
ไอ้ปะเก็นที่ใส่มา มันขาดไปนานแล้วเราก็ไม่ได้หามาใส่ อาจจะมีฝุ่นเข้าไปบ้าง
ไม่หรอก
ไหม
อันนี้มากกว่าพวก คลัตช์ ที่ผง แล้วก็สายพานเฮี้ยน
ผงคลัตช์กับสายพาน
มันจะเป็นนั่นแล้วก็ผงเม็ด
แต่พอล้างชุดข้างไปวันก่อนวิ่งดีขึ้นแบบลื่นขึ้นนิดนึง
อืม
บิดแล้วมันลื่นขึ้นมีผลนะ ถอดออกมาหมดแล้วก็ล้างกับ ไอ้พวกน้ำยาล้างอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเป่าให้แห้งด้วยนะหรือใครจะเป่าแค่ลมก็ได้แต่วันนั้นคือว่างถอดมาแล้วก็
เบอร์22
อัดจระบีใหม่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะก็เลยลื่นๆเลยวันนั้นหลังจากถอดมาล้างนะ ไม่ได้ล้างเลยเนี่ย40,000 กิโล คือตอนนั้นที่ทำยังไม่40,000เนี่ย30,000ประมาณ38,000 37,000เราพอมาล้างแล้วรู้สึกเอ้ยมันบิดลื่นขึ้นนะดี ดีงามนะสำหรับใครที่อยากล้างก็ล้างได้ มันมีผลทำให้รู้สึกบิดลื่นมือขึ้นนิดนึง เราจะฟีลลิ่งกันดูนะ ไปเดี๋ยวถอด ชามเปลี่ยนเม็ดเม็ดอยู่ไหนแล้ววะอยู่นู่น เดี๋ยวแกะออกมากัน
แหว่ง
ออกมาแล้ว
อันนี้ก็ปลอมใช่ไหม
อันนี้แท้แท้
เอาเลย
ใช่แท้
เหี้ยนแล้วเนี่ย เป็นเหลี่ยมเลย
อันนี้คือ เม็ดเดิมติดรถตั้งแต่ออกมา7 ปีที่แล้ว8 ปีแล้วปีนี้ ร้อนมา
อืม
<laughs> ของเดิมสกูปปี้ตัวนี้ Gen 2หนักประมาณ13 10บางคนก็บอก 13.5 นะ แต่บางคนก็บอก13แต่ว่าเคยชั่งดูวันนั้นอ่ะ13แต่ว่ามันเขาเรียกไงวะ มันมีรอยขูดรอยอะไรอย่างงี้ไปแล้วมันเสื่อมไปแล้วนะมันไม่ได้แบบกลมแล้วอ่ะก็อาจจะเป็น 13.5 เหมือนที่เขาบอกก็ได้ ก็เดี๋ยวเราจะเอา เม็ดใหม่ใส่ลงไปนะครับเป็น8กับ12ของเดิมน้ำหนักมันรวมได้76นะ13 6เม็ด76แล้วก็ลดมาเหลือ60ลดไป16กรัมก็ถือว่าเยอะนะแต่ก็มีคนแนะนำไงว่าลองดู คือเราไม่ได้ซีเรียสไปอยู่แล้วถ้าเกิดมันวิ่งได้ไม่ถึง105เท่าเดิมก็ไม่เป็นไรนะ เพราะผมเน้นใช้ในเมืองไม่ได้ไปวิ่ง top speed กับใคร อย่างที่บอก เดี๋ยวมาลองดูกันว่าถ้าใส่ไปแล้วจะดีขึ้นไหมหรือว่า แย่ลง ไม่รู้ว่าจะพอใจหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ไหมนะ ใส่เม็ดนะครับ มีเบากับหนักเบาก็คือ8ในที่นี้นะ
เนี่ย ใส่ผิดนี่หว่า
เบาคือ 8 หนักคือ12
อันไหนขวาไหนซ้ายวะ แล้วก็นับซ้ายนับขวาเอ้ยนับขวานับซ้าย
เอาละ
เอามึนแล้วมึนแล้ว
ยังไงกันครับเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำซะด้วยรถเล็ก
อืม มือมึนกับมือนี่ขวาซ้าย เนี่ยถูกแล้วที่ใส่คิวบิกก็แบบเนี้ย เออ
มีคิวบิก
วิ่งวิ่งวิ่งโอเคอยู่คิวบิกตอนนี้ ได้ทั้งต้นทั้งปลาย
อันนี้เน้นต้นปลาย
แต่ว่าปลายก็ได้เท่าเดิม ปลายได้110เท่าเดิม แต่ต้นมาไวกว่าเดิม
เอามาดูคิวบิกของพี่เมย์กันหน่อยนะ
ไปลองขี่ดู
นี่ เพิ่งไปทำอะไรเพิ่มมานะโชคหน้าโชคหน้า ชามเป
นี่รู้สึกเลย
็นสันสายพานก็เลยขึ้นไม่สุดใช่ไหม อันนี้รถสภาพ 40,000 กิโล8 ปีนะไม่เคยทำอะไรกับชุดข้างดู ชามเป็นสันไปแล้ว วิธีแก้ก็คือใส่ชามแต่ง
อ่า ปลาที่ไปลงกลึงได้
<laughs> หาข้ออ้างใส่ชามแต่งเลยไหม
ปรับองศาเลย
บอกที่บ้านว่าเบิกศูนย์กี่พันอ่ะ ประมาณ1,000 2,000เฮ้ย
อืม
แล้วก็เราก็แอบไปใส่ชามแต่งไง แต่ถ้าที่บ้านดูคลิปนี้อยู่ก็เรียบร้อย ฝนตกแล้วนะ ว่าแย่จัง ทำไมมันต้องมาตกวันนี้ด้วยวะอุตส่าห์จะแบบไปเทสให้ดูว่าหลังจากใส่มาแล้วมันต่างแค่ไหนแต่ถ้าพื้นลื่นอย่างนี้อาจจะมีปัจจัย นิดนึงมั้งไม่รู้ล้อจะฟรีหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆคือตอนนี้ ผ้าคลัตช์เริ่มจะแบบเหลือน้อยลง ยังไม่หมดแต่ว่าเริ่มจะเหลือน้อย เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันวันนี้เอาแค่ไล่เม็ดไปก่อน ดูไปทีละ step ว่า ไล่เม็ดแล้ววิ่งเป็นไงแล้วถ้าเอาวันหลังมีโอกาสได้เปลี่ยนชามจะวิ่งเป็นไงตอนแรกผมไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเลยนะชามเพราะรู้สึกว่ามันจะบานปลายแต่ในเมื่อชามเดิมมันเริ่มสึกแล้วเนี่ย การเปลี่ยนก็ไม่ใช่อะไรที่แบบ บานปลายไงคือมันต้องเปลี่ยนเพื่อ ประสิทธิภาพที่ดีเพราะมันมีการสึกหรอไปแล้วนะ ข้ออ้างสำหรับคนอยากเปลี่ยนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่คลิปนี้เอาแค่เม็ดก่อน
บรรยากาศมันได้
ได้เวลาลอง test แล้วนะสำหรับเม็ด8
กลับมากินแม่เดลิไม่ได้
8 8เท่าไหร่วะ82เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่า แตกต่างหรือจับ feel ไม่ได้ตอนนี้ มันดีขึ้นหรือเปล่าวะ ทำไมผมรู้สึกจับ feel ไม่ค่อยได้เลยวะ จับ feel ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องจับ GPS ก่อนนะตอนนี้ ไหนอะแอปอยู่ไหนเนี่ย มาเดี๋ยวลองดูนะครับว่า เวลาจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า ใช้ อันนี้เป็นตัวอ้างแต่ว่าพื้นน่าจะลื่นขึ้นนะแต่มันเป็นพื้นคอนกรีตคงไม่ลื่นเท่าไหร่ มาเดี๋ยวผมลองให้ดู reset 3 2 1ไป ก็เหมือนจะเร็วขึ้นนะ จอดที่เดิม 1/4 ไมล์ใช้เวลา24 วิ เมื่อกี้ก่อนเปลี่ยนนะครับ1/4 ไมล์ใช้เวลาเดี๋ยวอะไรของกูเนี่ย ทำไมมันใช้เวลามากขึ้นอ่ะ หรือว่ามันเป็นที่รอบต้นกันแน่วะ เฮ้ยผมงง ถ้าอย่างนี้ถือว่ายังเทียบไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นเลยว่ารอบต้นมันดีขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะงงมากตอนนี้ GPS จับไม่ดีเหรอแต่ฟ้าก็เปิดแล้วนะ จับแล้วมันช้ากว่าเดิม 0.5 ได้ไงไม่รู้
อ้าว
1/4 มานะพี่แม่แต่ว่าต้นนั้นไม่รู้เลยแบบ0ถึง40มันไม่แน่ใจ
เออมันจับไม่ได้
มันในแอปมันจับไม่ได้เดี๋ยว ค่อยไปหาวิธี
อ่า
ตัดภาพมาที่อีกวันหนึ่งครับหลังจากที่ เมื่อวานไปลองทดลอง การไล่เม็ด ซึ่งคลิปเมื่อวานเนี่ยผลที่ออกมา ที่มันได้เวลาช้ากว่าประมาณ 0.5 วินาทีนะแล้วก็ตอนนั้นยัง สับสนจนลืมไปว่าแบบเราไปไล่เม็ดเบาใช่ไหม เม็ดเบาต้นน่ะ ต้นมันอาจจะรู้สึกว่าดึงแต่พอเป็นปลายแล้วมันห้อยๆอะนะเพราะเม็ดมันเบา ถ้าอยากได้ปลายก็ต้องไล่เม็ดหนัก ผมอะใช้แอปใน Samsung ใช่ไหมที่บอก แล้วมันจับไม่ได้ว่า0ถึง60 0ถึง40อะไรเงี้ย มันใช้เวลากี่วิมันก็เลยดูได้ไม่ละเอียดขนาดนั้น ก็เลยเอาคลิปไปเทียบ คลิปที่ผมขับเนี่ยก่อนแล้วก็หลังเปลี่ยนเม็ดนะเอาไปเทียบกันแล้วก็ผลที่ออกมาเท่าที่ดูในคลิปนะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับออกตัวพร้อมกันเลยเนี่ย ในคลิป ตอนไล่เม็ดเบาอ่ะผมจะพูดว่าเม็ดเบากับเม็ดเดิมแล้วกันนะในคลิป ตอนไล่เม็ดเบาอ่ะทั้งที่ความรู้สึกตอนขับมันรู้สึกเหมือนดึงจริงๆนะแบบรอบมันใช้สูงขึ้น รู้สึกเหมือนรถมันบิดสนุกติดมือขึ้นแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆอ่ะในคลิปที่ออกตัวพร้อมกันกับเม็ดเดิมนะ เม็ดเดิมทำได้ดีกว่านะตั้งแต่ออกตัวเลย เนี่ยในรูปผมจะเทียบให้ดูเป็นแบบช็อตต่อช็อตนะครับว่า0ถึงประมาณ0ถึง15เกือบ20เม็ดเดิม คือหน้าไมค์นะเม็ดเดิม ขึ้นแบบจะ20แล้วแต่ว่า เม็ดเบาเนี่ยได้ประมาณ10นิดๆ15อะไรเงี้ยแต่มันมีเรื่องของมุมกล้องด้วยนะอาจจะ เพี้ยนได้ มุมกล้องมันก็แบบมีส่วนให้มันดูเพี้ยนไง แล้วก็รูปต่อมานะความเร็วของเม็ดเดิมอยู่ประมาณ30แต่ว่าเม็ดเบาเนี่ยจะอยู่20ปลายๆเกือบ30นะครับ พอความเร็วขึ้นไปอีกสัก40เม็ดเดิมมาถึง40แล้วแล้วก็เม็ดเบาก็เกือบจะ40พอดีนะ ต่อไปก็ความเร็ว60 60นี่คือเม็ดเดิม60เลยนะพอดีเป๊ะ แต่เม็ดเบาเนี่ยเกือบจะถึงขีด60คือถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้60เป๊ะไง แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ความเร็วหน้าไมล์80เม็ดเดิม ส่วนเม็ดเบาเกือบ80ประมาณ70 78 79นะ ก็เหมือนถ้าสรุปในคลิปนะมันจะรู้สึกเหมือนเม็ดเบาเนี่ยมัน ช้ากว่าพอเอามาเทียบกันแล้วแต่ความรู้สึกที่มันให้อ่ะคือมันดึง ในรอบต้นนะ แต่พอปลายรู้สึกว่ามันห้อยถ้าเทียบกับเม็ดเดิม แต่พอมาเทียบกันในคลิปจริงๆถ้าอ้างอิงคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้นะเฟรมต่อเฟรมนะ เม็ดเบามันก็ขึ้นช้ากว่าเม็ดเดิมนิดนึงอะ อาจจะเพราะน้ำหนักมันเบาเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าใส่8กรัมกับ12กรัมรวมกันมันได้60กรัม มันหายไป18กรัมนะจากของเดิม ถือว่าเยอะนะ18ไหม78กับ60หายไป18กรัมก็ถือว่าเยอะนะข้ามเป็น10กรัมแล้วนะสำหรับ ถ้าเทียบกับเม็ดเดิม ก็สรุปได้ว่า มันให้ feeling เหมือนบิดติดมือขึ้นในรอบต้นแต่ว่าพอเทียบกันจริงๆแล้วอะ รู้สึกเหมือนเม็ดเดิมจะทำได้ดีกว่านะถ้าเทียบกันในคลิป แล้วก็เทียบอ้างอิงจากแอปใน iPhone ที่ จับเวลา quarter mile นะช้ากว่า 0.5 วิก็คือสรุปว่านั่นแหละ เหมือนมันช้ากว่าถ้าเทียบกันอะในคลิปแล้วก็ ในแอปช้ากว่าแต่ feeling ที่ได้มันรู้สึกเหมือนบิดติดมือขึ้นจริงๆแต่มันใช้รอบสูงนะ พอเอาไปใช้ในเมืองอะ บิดติดมือบิดสนุก สนุกจนแบบเรายิ่งบิดมันก็ยิ่งกินน้ำมันนะ แล้วพอเอามาใช้นอกเมืองยืนพื้น60ไมล์ก็เพี้ยนนะไมล์มันอ่อนขึ้น แล้วรอบก็สูงขึ้นกว่าเม็ดเดิมด้วย มันทำให้ก็กินน้ำมันข้อเสียมันเลยก็คือมันกินน้ำมันกว่าเดิม ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าแล้วถ้าเราลองไล่เม็ดหนักจะเป็นยังไงก็คือ ตอนนี้นะที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวขึ้นรูปตอนไล่เม็ดตอนใส่เม็ดหนักให้ดูนะ ไม่ได้ถ่ายนะเมื่อกี้ไปร้านพี่เมย์มา รอบนี้ใส่เป็นไอ้ล่าสุดเนี่ยในรูปเนี่ยใส่เป็น14กรัมทั้ง6เม็ดเลย ถ้าเม็ดเดิมมัน 13.5 กรัม มันจะได้ประมาณ80นิดๆน้ำหนักรวมทั้งหมดเลยของเดิมๆมันจะอยู่ที่78กรัม แล้วทีนี้พอผมมาใส่14มันก็บวกเพิ่มอีกอย่างละ1ก็78บวก6บวกไปอีก6กรัมก็เป็น84กรัมจาก78เพิ่มอีก6กรัมนะครับผลที่ได้ก็คือ ต้นมันอืดขึ้นนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าปลายก็รู้สึกเหมือนมันมีแรง ลื่นๆขึ้นไหมวะ บอกไม่ถูกนะ แต่มันรู้สึกว่าเครื่องสั่นน้อยลงนะรู้สึกเหมือนใช้รอบน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่มันให้ฟีลลิ่งประมาณนั้นคือต่างกันแน่กับตอนไล่เม็ดเบาอะพอมาใส่เม็ดหนัก สรุปประมาณนี้แล้วกันนะส่วน ระยะยาวก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนเม็ดที่ใส่ตอนเนี้ย14กรัมนะ14กรัมทั้ง6เม็ดเลยนะ ลองใส่เม็ดหนักดูแล้วก็ชอบฟีลลิ่งเม็ดหนักมากกว่า กลายเป็นว่า ไม่ชอบฟีลลิ่งเม็ดเบาซะงั้นนะก็เลย ใส่14ไปละกันสำหรับการใช้งานเรื่อยๆนะ แล้วก็เม็ดแต่งข้อเสียมันคือมันจะเสื่อมไวกว่าเม็ดเดิมนะต้อง สัก 5,000-6,000 กิโลเดี๋ยวค่อยเปิดฝามาดูนะว่าสภาพเม็ดเป็นไงบ้าง ชามเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย งั้นตอนนี้ใส่14กรัมยาวๆไปนะฮะ ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ